สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เช้านี้ก็ได้ไปเดินตลาดนัดพระเครื่องนะครับ ที่หน้าวังจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ หน้าวังจันทร์เกษมนะครับ วันนี้ก็ได้ นะครับ เป็นตะกรุดนะครับ เป็นตะกรุด นะครับ เป็นตะกรุดสายใต้นะครับ หลวงพ่อจตุคามรามเทพนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนนะครับ ปี 2512 นะครับ หลวงพ่อโอดนะครับ หลวงพ่อโอดแจกแม่ครัวสภาพใช้นะครับ สภาพน่ารักนะครับนี่ นะครับเอาไว้ให้เด็กนะครับ เนื้อเงินนะครับ พระสามพี่น้องนะครับ หลวงพ่อโต นะครับ หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง หลวงพ่อมงคลวัดพิษนะครับ หลวงพ่อวัดยาชัยมงคลนะครับ เนื้อเงินนะครับ หลวงพ่อ ชารุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อชารุ่นแรกนะครับ มันจะสะท้อนไฟหน่อยหนึ่งนะครับพี่ๆ ลูกอมหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ ยุคต้นนะครับ อันนี้พระกุวัดราชบุรณะนะครับ พระชินนะครับ ชินเงินนะครับ พระกุวัดราชบุรณะนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อ อันนี้หลวงพ่อ วัดธรรมตะเพียนทองนะครับ เดี๋ยวผมลืมชื่อนะครับวัดธรรมตะเพียนทองนะครับ พ่อทองดำนะครับ อันนี้หลวงพ่อทองดำนะครับเลี่ยมเก่านะครับ วัดธรรมตะเพียนทองลพบุรีนะครับนั่งเสือนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ด้านหลังเป็นไก่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับ สมเด็จนะครับไม่ทราบที่นะครับ แต่ตลับพุบนะครับเก่านะครับ ฝากพี่ๆ FC นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับพี่ๆนะครับ เดี๋ยวจะมี นะครับ เช่าพระ